สวัสดีค่ะ ปุ๊จากสูตรดีบูนนะคะ วันนี้ปุ๊จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ ดีบูนมี2ชนิดนะคะ มีแบบผงค่ะ 1 กล่องมี 5 ซอง กับแบบแคปซูลค่ะ 1 กล่องมี 30 แคปซูล ท่านใดที่มีอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดเอว ปวดสะโพก ร้าวลงขา ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า ปุ๊แนะนำให้ทานดีบูนได้เลยค่ะ ปุ๊พาท่านผู้ชมไปชมคลิปวิดีโอท่านที่ทานดีบูนแล้วได้ผลเชิญเลยค่ะ
โอ้เมื่อก่อนปวดหัวเข่านะสองขาบวม
ค่ะ
นอนไม่ได้ดิ้นก็ไม่ได้เดินไปไหนก็ปวดหัวเข่าเดี๋ยวนี้กินยาไปก็ดีขึ้นทำงานได้อะไรได้นะลุกขึ้นได้
ค่ะ จ้ะ
หิ้วน้ำตักน้ำหิ้วไปรถอันนั้นอันนี้ได้หมดเดี๋ยวนี้กินยาอันนี้ตัวนี้ไปดีจริงๆ
ค่ะคุณตากินดีบูน ไปใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณตาลองเดินให้ดูนะคะก่อนหน้านี้บวมใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ บวมแต่ก่อนบวมเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นมาแล้ว
มีคนแนะนำให้กินดีบูน แล้วดีขึ้นเมื่อก่อนจากก่อนที่จะกินดีบูนอ่ะเป็นแบบเดินหัวเข่าลั่นเวลานอนพลิกตัวไม่ได้ปวด ลุกขึ้นก็ไม่ได้ นั่งไหว้พระอะไรก็ไม่ได้ขึ้นบันไดก็ต้องสาวขึ้น เดิน2-3 ก้าวต้องหยุดเพราะปวดมาก พอกินดีบูนแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะค่ะ
ก็กินดีกินแล้วก็ ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นน่ะ
ค่ะคุณป้าได้ลองทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะ
อืม จ้ะ
เป็นยังไงบ้างลองทานไปหนึ่งกล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะ
ค่ะจากที่เคยปวดแบบ ระดับไหนคะปวดเยอะล้าวลงขา
ปวดเยอะนอนไม่หลับเลยล้าวลงขา
อื
แล้วก็ชาฝ่าเท้าด้วยแบบนั้นอะเริ่มจ้า
ม มีอาการชา
เลย
ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยชั่ว
ในหนึ่งกล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ปวดหลังปวดสะโพกปวดมากเลย เลยโทรไปให้ลูกมารับไปหาหมอ หมอวิจัยว่า กล้ามเนื้อปลิ้นไปทับปลายประสาท สะโพกข้างซ้าย ปวดมากเดินไม่ได้เลยเข้าห้องน้ำลูกก็ทุกเข้าไปลูกก็ตัวน้อยๆ ก็เลย สั่งยานี่มากินหลานเอายานี่ไม่กินหลานเอายานี่ไม่กินก็ดีขึ้น ตอนนี้ใส่บาตรได้แล้ว
ป้าปวดสะโพกแล้วลงมาขา
อืม
ทีนี้
จ้ะ
ก็ปวดก็บ่นอยู่ว่าเออเอายาอะไรมากินก็เลยมาเห็นรีบูนก็เลยเอามาทานดูทีนี้ทีแรกกินทีแรกมันก็ปวดลงขาแล้วขึ้นมาตรงคอพอกินรีบูนเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ3 กล่องอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ก็สบายเดินสวนได้สบายทำอะไรได้หมด
อ่า